สวัสดีจ้าวันนี้พ่อพ่อก็ช่องพ่อบ้านๆอีสานในกรุงเนาะทุกคน
โอ้ยเคลียร์กองกัน
เปิดกล่องมาว่าเป็นยังดอกนี่กินหมูกระทะคือเก่า วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ กินอยู่ดาดฟ้าเนาะทุกคน
นู่นนู่นไปหยิบใส่กล่องแล้ว หยิบใส่กล่อง
ดาดฟ้า ชั้นสาม กับเด็กๆเหมือนเดิม
นั่งนั่งนั่ง
สถานที่เฮาเปลี่ยนเนาะ
เอามานั่งที
ใครใครที่เบิ่งคลิปเก่าๆก็สิเคยเห็นเนาะว่าตรงนี้คือดาดฟ้าบ้านน้องสาวเอง อ่ะทุกคน
หนึ่งหนึ่งปีสิมาหนึ่งครั้ง
อ่ะ หน้าก็สิแบบบุ้มบว
วางนู่นวางตรงกล่อง เย็นเอาใจ
กำลังสุลมนเนาะทุกคีน
มีเก้าอ้ อยู่ไซหวะ
กิน
นั่งอยู่ใต้หัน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 มันเสื่องอยู่พุ่นแล้วก็มีอีกอันหนึ่งอยู่พุ่นนั่ง
เออกระสร้างเข้าไปกิน
พุ่นพุ่น
กัน
นางไปเอาหาห้องนั่นน่ะไปโอ้ยนั่งอีเฉยแหละเอาเลยนั่งจะได้กันนั่งผืนนั่ง
พี่น้อง กระปุกน้ำจิ้ม ขวดหน่อยบ่พอกิน
พอได้
แจบอยู่ไปเอาพุ่น
ได้
ต้องใส่ขวดใหญ่แบบเนี้ย กินกินนั่งลงกิน
อ่า
หันอยู่ในไต่มีอีกสองอัน
อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร
ไม่มีของใครกินได้
หน้านั่งผืนแล้วหน้าลูก
อันนี้ของพี่ไม้เปล่า
ตัวแสบตัวแสบทุกคนนั่งใส่ก้อนมัวเออ
เออ
ตัวแสบครับ
อันนี้ของแม่ใช่ไหม
มามามาทุกคนกินหมูกระทะเหมือนเดิม
เอาที่ไหนโต
ตัวยุ่งทุกคน ตัวยุ่งตัวยุ่ง
หมูบอกหมูหนุ่มเอาเออหนุ่มเอามาแล้วเนาะ
ความกระทะไปแล้วรอบหนึ่ง ถ่ายบ่ทัน
เห็นมามากินเลยไม่เอาดิเนาะ ทำเป็นแบบนี้แล้วได้เลยทำอะไร
ปิดเลยนี่
มันจะบ่ตก
ไม่ไปไม่ไปให้พี่
นี่หมู
สว่างยังทุกคน
สว่างแล้วขึ้นมา กินกันแบบมัวมันนะทุกคน
ใช่ต้องหาที่มือที่เหลือ
อืม
เราทำข้างในนะแต่ใจไม่มี
โตมาตายเอาอีกแม่
ไปกัน
เดี๋ยวบอก
แม่ขอกันไกลหน่อย
กินอยู่ดาดฟ้าสถานที่จะแคบก็บ่เชิงแคบปานใดนะทุกคน
อาจุกนมน้อง
นี่
นี่ทำให้
เด็กๆทีมงานนั่นเก่า ทีมงานหมูกระทะ
ล บ บอกก็รู้อยู่ว่าพี่นั่งเนี่ยก็รอก่อนแป๊บนึงไป ได้ เออก็รู้อยู่ตอนไปรู้อยู่แต่ไม่ด่าพี่พี่ว่าพี่มิวละ
หมอกำลังดูเดือด
ต่อไปเนี้ยมาสิ แม่พี่จะแม่ทางหนู ต่อไปเนี้ยหนูจะปล่อยพี่มิวให้เป็นคนนิสัยแบบเนี้ย
ใส่นาพี่ก็ใส่ปล่อยนานาไว้แบบนี้
ไปเรื่อยๆหนูจะปล่อยให้หนูเป็น
คนบรรยากาศดูเดือดมากนี่ น้ำจิ้มมีหลายรสชาตินะทุกคน คนตัวน้ำจิ้ม
ป้าไปเลื่อนยัง
นี่ นี่ กระเทียมพริก มีครบเซต กินอยู่ดาดฟ้ากับบรรยากาศที่สวยงามนะทุกคนเลย
ลิ่นตาพองงามแห้งเลย
เออ บรรยากาศสวยป่ะทุกคน
เอานามานั่งแม่ชิมให้แล้วน่ะ
มีผักสวนครัวนำนะทุกคน
ให้กันไป
สวยมาก
อะไรอ่ะ
อืมรอบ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 ๆดาดฟ้าเนาะจะสิปลูกผัก ปลอดสารไว้กิน
บ่มีสารหยังใดๆทั้งสิ้นเก็บกินได้เลย
เออเออมีสารใด
มีแต่อย่างเดียว
ก็สิมีเข่งปลาทูน้ำเนี่ยนะคะเนาะทุกคน เพราะว่า
รอให้มันหายร้อนก่อนไหม
บาทแม่ค้าคือกัน รอบ
เอาโทรศัพท์พี่บอตมาอีกแล้วแม่
ๆอืม มีกระท่อม
อะไร
พี่มิว
เหนียวเหนียว
กระท่อมกลางดาดฟ้าเนาะทุกคน
อะไรอ้อ หนูเห็นเสื้อหลังหนูเมื่อกี้
เดี๋ยวขออนุญาตกิน
มึงไม่ต้องไปยุ่งนานามึงจะกินไหมถ้าไม่กินจะล้าง
หมูกระทะกันเนาะทุกคน
กิน
วิวสวย ฝากทางไหนมันก็สิเป็นไอ้สะพานสะพานรถไอ้สะพานอันนั้นเนาะทุกคน
ดูแลตัวเองให้ดีก่อนพี่มิว
อันตู
อ่าเขาเอิ้นสะพานหยังกับหมุก
ได้สูง
สะพานไอ้ ไอ้อะไรสะพานสูงไปพระรามสามอ่ะ
เออสะพานสูงอยู่แถวนี้เขาจะเอิ้นเป็นสะพานสูงเนาะทุกคน
สะพาน
ที่มันสิไปทะลุกับเส้นพระรามสาม บรรยากาศสวยมาก
พระรามสามไป
ขออนุญาตกินก่อนเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็พามาเล่นดาดฟ้ากับเด็กๆ
หากินหากิน
เอ่อ พอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
งามมีอะไรเดียว
อืมเดี๋ยวดิวิวสวย
งาม